เดี๋ยวจ้างบ่วะ บ่ได้ เอาเลย เนี่ยน้ำศาสนา
สบายดี สบายดี FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮามาอยู่กันกับช่องสาวไทยสาวลาวเซโนคือเก่า และเฮาก็มาพ้อยูทูบเบอร์เนาะพี่น้อง
ยูทูบเบอร์ดัง
ยูทูบเบอร์
ตายแล้ว
ถ่ายแล้ว
สบายดีพี่น้อง ผ่ามะพร้าว
มื้อนี้เอามาจักหน่วยมื้อนี้
7-8 หน่วย
โอ้ 7-8 หน่วยพู้ ส่ำสิขูด ผู้ขูด <laughs> ผู้ขูดอยู่ทางหลังเนาะพี่น้องเนาะ
พรุ่งนี้มีงาน
งานหยัง เข้าพรรษา
เข้าพรรษา
<laughs> ทางไหนออกพรรษา ทางไหนออกไวแฮง ยังบ่ทันได้เข้าจ้ะ
อยากออกแล้วเนาะ
<laughs> เฮาก็ผ่าหมากพร้าวไว้นะพี่น้องเนาะ เฮาสิเฮ็ดขนม มื้อนี้เฮ็ดขนมหยังแม่ เฮ็ดขนมมก หรือว่าอยู่ไทยนี่เขาเอิ้นขนมเทียนเนาะ
ลงวัดลงวา
กิน
เฮ็ดไว้กินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สาวไทย สาวไทยบ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินดอกพี่ ผู้นี้เฮ็ดกิน
พี่น้องเด้อ หมากพร้าวขูด
หมากพร้าวขูด บ่แม่นขูดหมากพร้าวบ่
บ่แม่น
<laughs>
มะพร้าวขูด
ต้องใส่กำลังแหน่จักหน่อยเนาะ เบิ่งเอ็นแขนเนาะ ต้องใส่กำลัง
บ่แม่นง่ายๆ ได้เนี่ยนี่
มันก็บ่ได้ยาก มันก็เฮ็ดได้อยู่
บ่แม่นง่าย
เฮาก็ซื้อแป้ง ตอนนี้แม่สาวไทยเพิ่นผสมแป้งเนาะ
แป้งก่อนผสม
ผสมเข้ากัน
สิได้หลายสิได้น้อยละหาถุงให้เบิ่งก่อน
โอ้ย ส่ำนั้นก็พอแล้ว จะสิเฮ็ดหยังหลายแท้ บ่ได้เฮ็ดขาย เฮ็ดพอกินซื่อ เฮ็ดหลายมันก็อันนั้น
เด้ วัดให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่า ปู่ย่าตายาย
เฮาก็เฮ็ด เอาใบตองนี่บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เอามาแต่เฮือนเนาะ สาวไทยเกาะมื้อเช้านี่ สิเกาะเมื่อวานฝนตกก็เลยบ่ได้เกาะ มันเปียกแฮง มันมีแป้งหยังแหน่นี่หาผสมนี่
แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวสี่ ข้าวเจ้าหนึ่ง มันจะได้หลายให้ได้เบิ่ง
เอาคือบ่ใส่ซ้ำกัน
ใส่ซ้ำกัน
<laughs>
ตัวนี้มันธรรมดากะข้าวเจ้าถุงครึ่ง เขาสิบ่ขายครึ่งถุงน่ะ
ก็เลยใส่ถุงหนึ่ง
<laughs> ก็เลยใส่ถุงเดียว ยังแล้วเลย
แล้วเราไปติดตามตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอน เอาไปเทื่อละขั้นตอนเนาะ มันหลายขั้นตอนแฮงอันนี้ เบิดมื้อนี่จักสิแล้วหรือบ่นี่ ต้องเฮ็ดซอยกันหลายคนเนาะ
ฮอดขั้นตอนตัดตองบ่
ตัดใบตอง ตัดใบตองไปหนึ่ง มันอ่อน เพราะว่าใบตองเมื่อเช้านี้สาวไทยตัดเมื่อเช้านี้ ไปตัดเมื่อวาน ตัดเมื่อวานมันก็บ่แห้งดอก เพราะว่ามันเปียกฝนหลาย น้ำฝน หนทางมาหน้าก็โคตรยาก เมื่อวานก็เฮ็ดรถล้มเมื่อวาน ขี่เมือผู้เดียว
มันแตกบ่หลุด
บ่ บ่ได้แตก
สด
กระดาษตีนซื่อ
นี่
เอ็ดลง
ช่างขูดมะพร้าว
ใกล้สำเร็จแล้ว
ใกล้แล้วบ่
หมากหนึ่ง
อีกหมากหนึ่งๆ
คือว่าเขียวแท้
มะพร้าวก็เอามาแต่เฮือนตัวเอง ใบตองก็เอามาแต่เฮือนตัวเอง
ใบตองตี้เขียว
ใบตอง
มีแต่ซื้อแป้ง ซื้ออันนั้นเนาะ ซื้อแป้ง ซื้อพวกเฮ็ดขนม แต่ว่าใบตอง มะพร้าวบ่ได้ซื้อ เอามาจากสวนเฮาเอง
ใบตอง มะพร้าวบ่ได้ซื้อ
แม่น
โอ้ คักๆๆ เมนูนมมก
แม่น อยู่ไทยนะเขาเอิ้นว่าขนมเทียนเนาะพี่น้องเนาะ
นมเทียนบ่
ขนมเทียนเขาเอิ้น
เดี๋ยวไปเบิ่งคุณแม่เพิ่นเฮ็ดหยัง หอมตวดๆ ตวดๆ อยู่ โอ้ เชฟ เฮ็ดหยังนี่ฮะ เชฟนี่
หมดครบ
เอาแล้ว หมดครบ โอ้
เจียวน้ำตาล น้ำตาลใส่อัน
ไผบ่ไหม้ บ่ไหม้คือใส่น้อยแท้ อันเจ้า อันแบบว่า อันเจียวน้ำตาลบ่ได้ใส่น้ำบ่
บ่ จักหน่อยจึงใส่
บ่
เจียวน้ำตาลไปใส่กับมะพร้าวให้มันเหลือง
เสือสีมือเชฟ
ฝนก็เริ่มตก
เฮาก็สิได้ไปใส่บาตรหยาดน้ำแล้ว
มื้อไปใส่บาตรเด้อ
ไปเฮ็ดบุญแล้วเนาะ บัดนี้บุญใหญ่เด้พี่น้อง เข้าพรรษาเนาะ
อันได้ไปบ่ใส่บาตรมื้อ หรือไปโรงงาน
วันที่ 2 เข้าโรงงาน
ที่ 2 เออ
วันที่ 1 ไปใส่บาตร
มื้อเสร็จอันนั้นแหละ
เข้าไปก็จักสิได้พักหรือบ่บัดนี้
เสาร์อาทิตย์พุ้นแหละพัก
อาทิตย์เขาก็บ่ให้พัก บางทีอันเขาให้โอที นายเป็นตัวสื่อเฮ็ดโอทีก็ต้องได้เฮ็ด ปกติ
ต้องทุกข์อดทน ผ่านผ่า สำเร็จ
บ่ลองก็บ่ฮู้เนาะ
เฮ็ดเวียกไปซะก่อน บางเทื่อเฮ็ดยูทูบไปนำ เฮ็ดเวียกไปนำ เผื่อถ้ายูทูบผ่านเนาะพี่น้องเนาะ สาวไทยก็อยากให้ยูทูบผ่าน เฮ็ดค่อยๆ เฮ็ดไปหั้นแหละ เฮาก็หาเวลามาเฮ็ดยูทูบนำเนาะ ย่านพี่น้องเอฟซีหลายๆ คนหั้นลืมสาวไทยเนาะ เพราะว่าโดนๆ เทื่อเฮาสิได้ลงคลิปเนาะพี่น้อง หลายคนก็ว่าคันว่าบ่ลงคลิปก็เอารูปลงก็ได้ ว่าพอให้อ้ายเม้นหยอกเท่านั้นนี่เนาะ เพิ่นว่าเนาะ สาวไทยก็คันมีเวลาว่างเนาะ สาวไทยก็จะเอาลงให้เด้อ จั่งใด๋สิลืมกัน มื้อนั้นเพิ่นว่าเอาคลิปลง เพิ่นว่า เอ้า อันนี้เป็นไผช่องใหม่บ่ เพิ่นว่าเนาะ
บ่ได้ลงคลิปก็เลิกแต่เว็นก็มาถ่ายคลิปเอาเนาะ อันถ่ายอันไลฟ์สดเอา จัก 30 20 นาที
สู้เอาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้นทุนชีพเฮาก็มันก็บ่ได้ดีคือบ้านคือเมืองปานใดเนาะ เฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดเวียกไปนำ คันว่ามื้อใดสาวไทยก็คิดไว้อยู่ว่า คันสมมุติว่าช่องยูทูบผ่านเนาะ สาวไทยก็สิกลับมาเฮ็ดยูทูบนี่แหละเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ไทยมักเนาะ แล้วก็ขายออนไลน์ไปนำ เฮ็ดยูทูบไปนำเนาะพี่น้อง มาเด้อห่อขนมเด้อพี่น้อง พอบ่ใจน่ะ
พอแล้วก็
ใส่มันหน่อยพอเนาะ
งามเนาะ
ใจหลายๆจึงแซ่บ มือก็ล้างไปดอก
เดี๋ยวของหมูละ
ล้างแต่มือขวา มือซ้ายบ่ได้ล้างบ่
ล้างไปสองมือ ล้างไปสองมือ ใส่ใจหลายๆมันจึงแซ่บ กินเองห่อเอง
แซ่บเอง
แซ่บเอง
แซ่บต้องแซ่บนะพี่น้องเนาะ หามตีเพิ่นหามตีเพิ่นเพิ่นเป็นคนอันเพิ่นเป็นคนเฮ็ดให้กินและหามตีเพิ่นเนาะเพิ่นสิไปกิน
แซ่บ ครูยังมาตี
ได้
เพิ่นสิไปตีนะ
หลายเจ้าเลย
เออหลายคนนะ
ได้ปั้นแล้วใส่หม้อด้วยเนี่ยบ่แม่
แล้วห่อ
เออห่อจะไปตองอีกบ่เดี๋ยวใส่หม้อเลยบ่ติดกัน
หมอ เทเบิดก้อนถอกใส่เบิดไปได้ แบ๊ะแบ๊ะแล้วใจเทใส่หนึ่งเลย
เป็นก้อนเดียวเลยเนาะ มาเด้อพี่น้อง FC ห่อนำกันเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นกา
ข้าวหกหน่วยเลยได้นี่
อยู่ไทยเขาเฮ็ดบ่เนาะแบบนี้เนาะ
มาดูไปตองที่ของเราหมึก
ข้าวเหนียว โอ้แป้งใส่แป้งจักห่อแม่ถุง
แป้งหาถง
แป้งหาถุง
พอจะเอาใหม่
แป้งลายบ่ใส่
แป้งยังแป้งอันท่าเนี่ยบ่หรือแป้งยัง
แป้งทา
แป้งข้าวเหนียว
เออแป้งข้าวเหนียว
อันคนจับกล้องก็กวนๆนะพี่น้องเนาะ
ก็แป้งทาโต
เอออย่าว่ากับแป้ง
FC คนใดที่ห่อขนมเนาะและเบิ่งคลิปสาวไทยก็เม่นบอกสาวไทยเด้อว่าอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ดคืออยู่ลาวหรือบ่เนาะ อยู่ลาวนี่ฮอดบุญประเพณีแล้วก็เพิ่นเฮ็ดไว้เฮ็ดไปกินในเฮือนในซ่านแล้วก็แบ่งกันกินเนาะ
พรุ่งนี้งานใหญ่เหรอ
งานใหญ่
เด้เพิ่นห่อเลย
เป็นห่องามได้พี่น้องเอ้ยสาวไทยอันห่อไปยังงามไปได้สาวไทยค่ะ ห่อหมุนเอเล่
ไปคุณน้ำ
จังได๋เฮาไปติดตามนำกันเนาะตอนที่หน้าตาขนมมันสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นตาแซ่บส่ำใดเนาะไปติดตามตอนต่อไปนำกัน
เอ้า
นี่ เดี๋ยวซิมก่อน เป็นจังได้ อุ้ย มาเบิ่งใกล้ๆตากล้อง เบิ่งหน้าตาขนมพี่น้อง
มีสวยอยู่เนาะ
เป็นเหลี่ยมคักอะไร มันฮ้อนพี่น้องมันฮ้อนแล้วก็เอาอันลงแต่หม้อสุกๆใหม่ๆเลยนะ มันฮ้อนอยู่
หม้อที่หนึ่งด้วยนี่
สุดที่หนึ่งได้40ไปก้อนพี่น้อง สุดที่สองก็ได้ประมาณ80ปลายบ่
โอ้
พอได้กิน100 บาท
ประมาณ100ไปก้อนพี่น้องมื้อนี้โอ้
ถือว่าแป้งหาทงบ่ แป้งหาทงได้100 100กว่าเก้าเนาะ
ได้ใส่บาทนี่
เฮ็ดไปใส่บาตรมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยโห สำหรับผังไทยเนาะพากันเห็ดแบบนี้หรือบ่หรือว่าบ่ได้เห็ดเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์บอกสาวไทยหน่อยเด้อเพราะว่าบ้านสาวไทยนี่คันมีบุญมีอีสังแบบบุญใหญ่แบบซี่เนาะที่เพิ่นก็สิได้เฮ็ดแต่ละเฮือนหั้นนะ เฮ็ดห่อขนม เรียบร้อย
เข้าพรรษา
เข้าพรรษาเข้าพรรษาหันหลายคนก็เฮ็ดเนาะ ส่วนบางคนเขาบ่ได้เฮ็ดเขาก็ซื้อเอาเนาะใส่บาตร
เดือนเก้าดับเฮ็ดบ่ได้เดือนเก้าดับ
คันเดือนเก้าดับแหละ ทุกเดือนน่ะต้องได้เฮ็ดเนาะอยู่ลาว เป็นบุญประเพณีว่าซั่นซะ แซ่บหลาย สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็ขอลาไปก่อนเด้อมื้อหน้าพ้อกันคลิปใหม่เนาะกินก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่บ๊ายบาย